ต้นเหตุมาจากเพื่อนของทักษิณเล่นไม่ซื่อไอ้ที่คบกันมาสามสิบปีไอ้ลุงของแพทองธารเล่นไม่ซื่อไอ้ครอบครัวเกียร์ที่มันดองกันเนี่ยอย่าลืมนะว่าหลานทักษิณแต่งงานกับหลานฮุนเซนอยู่ตอนเนี้ยจำได้ไหมหลานของทักษิณชินวัตรหลานของทักษิณผู้หญิงแต่งงานกับหลานฮุนเซนที่อยู่กัมพูชาอยู่เขายังไม่ตัดสัมพันธ์ดองกันนะดังนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยเขาถามกันทั้งประเทศไงว่าสุดท้ายมันเป็นสงครามเพื่อรักษาผลประโยชน์หรือปิดบังความขัดแย้งทางผลประโยชน์ของไทยกันแน่คุณออกมาอธิบายว่าเป็นการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาจึงไม่เชื่อกันดังนั้นการเมืองของประเทศไทยมันอ่อนแอลงเป็นการเมืองที่เดิมเดินตามเกมของกัมพูชาไม่สามารถเป็นการเมืองที่ทำการพูดเชิงรุกได้ทหารฝั่งของไทยรักษาอธิปไตยทำการสู้รบเชิงรุกลุกประชิดพื้นที่ได้เปรียบทั้งกำลังอาวุธได้เปรียบทั้งขวัญกำลังใจแต่กลับมาฝ่ายหลังมาฝ่ายการเมืองทหารเสียขวัญกำลังใจแม่ทัพภาคที่สองท่านถึงบอกว่าแกไม่รับคำสั่งใครเพราะโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ท่านหายไปผมก็จะใช้ซัมซุงฮีโร่โทรไปหาก็ไม่ได้ดังนั้นพื้นที่ได้เปรียบความมั่นคงได้เปรียบทหารได้เปรียบฝ่ายแนวหลังอย่าทำให้ทหารเสียเปรียบอย่าทำให้ทหารเสียขวัญแนวหลังมีใครบ้างแนวหลังหนึ่งคือประชาชนแนวหลังหนึ่งคือฝ่ายการเมืองแต่วันนี้พอมองไปฝ่ายการเมืองนอกเหนือจากไม่ได้เปรียบแล้วยังทำลายขวัญกำลังใจของนักรบที่อยู่แนวหน้าด้วยยังทำตัวทำลายขวัญไม่ใช่แค่ทำลายขวัญนักรบมันทำลายคำถามทำลายขวัญของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยพี่น้องถามวันนี้กันทั้งประเทศหลังจากที่ได้ฟังผลการแถลงข่าวการประชุมร่วมที่มาเลเซียบอกมันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนการสู้รบมีความสูญเสียก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่ทหารก็ไม่อยากเกิดความสูญเสียแต่เราต้องแสดงความสูงข่มแสดงความได้เปรียบเชิงการทูตถ้ากัมพูชาหยุดยิงมันก็ต้องมีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรบ้างเช่นกัมพูชาจะยอมรับผิดในสิ่งที่ยิงมาสู่บ้านเรือนพลเรือนเป้าหมายพลเรือนหรือไม่นี่มันเป็นคำถามใหญ่เพราะมันเป็นอาชญากรสงครามยิงใส่โรงพยาบาลยิงใส่ปั๊มน้ำมันยิงไปยิงใส่บ้านเรือนพลเรือนสิ่งนี้กัมพูชาต้องรับผิดชอบนะไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารใครต้องเข้มแข็งไปการเมืองต้องเข้มแข็งบอกว่ากัมพูชาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิดเช่นนี้ก่อนมันถึงจะหยุดยิงกันได้ไม่ใช่หยุดยิงแล้วไปเจรจาอยู่ดีๆเราถือปืนใหญ่ไปเจรจาเขาถือปืนแก๊ปไปเจรจาแล้วบอกว่าโอเคต่างคนต่างวางปืนอย่างนั้นเหรอครับพี่น้องครับ